สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ หกถึงสิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุปสรรคปัญหานะคะ ที่เข้ามาให้คุณได้แก้ไข หรือให้คุณได้ต่อสู้ฟาดฟันเกิดขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณเรื่องการต่อสู้ที่เข้ามานะคะ ให้คุณได้ช่วงชิงโอกาส หรือว่ามองหาความท้าทายนั้นนะคะ แล้วก็พร้อมสู้พร้อมลุย บางรายเกี่ยวกับความพยายามนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน อาจจะมีการแก้ไข เรื่องของโปรเจกต์ เรื่องของการทำงานแบบจุกจิกเพิ่มเติมนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทน ใช้ความมุมานะเป็นพิเศษ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวพิจิกมีเกณฑ์เรื่องของความก้าวหน้าอาชีพการงาน ความสำเร็จในท้ายที่สุดนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็มีความเป็นต่อในเรื่องของการสมัครสอบแข่งขันต่างๆนะคะ ใครที่กำลังตกงานหรือว่ามองหางานใหม่นะคะ ก็จะได้พบที่อยู่หรือว่าการสมัครงานที่ลงตัวนะคะ เจองานที่ชอบที่ใช่เข้ามา เรื่องของการเงินนะคะ ถ้าทำกิจการมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมากขึ้น ได้รับผลประโยชน์นะคะ เรื่องของเงินทอง หรือว่าเรื่องของข่าวสารทรัพย์สินที่คุณรอคอยอยู่ได้ เงินก้อนเงินกำไรมีโอกาสเข้ามาให้ชาวพิจิกได้บริหารจัดแจงนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายหรือภาระที่รออยู่มากเช่นกัน สุขภาพนะคะ ช่วงนี้ทุ่มเททำงานเต็มที่อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ ระวังเรื่องความเจ็บป่วยกระทันหันโรคเก่ากำเริบ หรือเรื่องของอุบัติเหตุความประมาทต่างๆ พยายามใช้สตินะคะ ในการใช้ชีวิตในการทำงานด้วย คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรักที่ถูกใจอยู่แล้วนะคะ ต้องแสดงความจริงใจ มีความมุ่งมั่นนะคะ ก็มีโอกาสเอาชนะคู่แข่งหรือเอาชนะใจได้ค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ต้องต่อสู้ประชดประชันหรือว่าความใจร้อนระหว่างกัน บางคู่เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ ทำให้ห่างเหินหรือว่าทำให้ความรักจืดจางไปบ้างในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ